เปิดหกสาวสวยพรรคก้าวไกลว่าที่สสหน้าใหม่ที่พร้อมจะมาพัฒนาประเทศ พวกเธอมีอุดมการณ์ที่ชัดเจน และมีความรู้ความสามารถรอบด้าน ไปชมกันเลยครับ คนที่ หก ไหมศิริกัญญา ตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นดาวเด่นอีกดวงนะครับ ที่ฉายแสงมีแววลุ้นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพรรคก้าวไกล เธอมีบทบาทสำคัญในการทำนโยบายพรรคและเป็นสสตัวท็อป ตรวจการบ้านด้านงบประมาณรัฐบาลประยุทธ์ เชี่ยวชาญและจบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์มาโดยตรง แถมทักษะภาษาอังกฤษในการตอบคำถามสื่อ เธอยังเลิศมากครับ
For the better future of all people of Thailand.
มีความรู้แน่นพูดแล้วดูมีเสน่ห์ทำเอาคนฟังยิ้มตามกันเป็นแถว คนที่ ห้า ผึ้ง พนิดา มงคลสวัสดิ์ สาวส้มคนสวยตีตั๋วเข้าสู่สภาเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่งเก้าอี้สสสมุทรปราการเขตหนึ่ง เขตที่ขึ้นชื่อว่ามีกำแพงหินเจาะยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของผึ้งตัวเล็กๆ ที่ทรงพลังหรอกครับ เพราะว่าเธอนั้นฝ่าปราการเข้าไปนั่งในใจคนปากน้ำ ด้วยความเป็นคนธรรมดาเกิดในครอบครัวรากหญ้า ปู่ย่าตายายเป็นชาวนา ผึ้งจึงเข้าใจชาวบ้านเป็นอย่างดี และผึ้งก็ยังเป็นอดีตแอร์โฮสเตสที่เก่งด้านการใช้ภาษาต่างประเทศอีกด้วยครับ คนที่ สี่ ไอซ์ รักชนก ศรีนอก จากนักเคลื่อนไหวทางการเมืองสู่สังเวียนการเมืองเต็มตัว เป็นสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับ เธอโดดเด่นจากการปั่นจักรยานหาเสียง พร้อมกับโทรโข่งคู่ใจ และมาลัยคล้องคอ จนกลายเป็นไวรัลไปถึงต่างประเทศ โดยความไฟแรงของไอซ์นั้นแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากผลเลือกตั้งชนะขาดลอย เธอก็พร้อมที่จะเริ่มงานทันที ลุยต่อไม่รอแล้วนะ ลงพื้นที่ซ่อมสะพานเก่าแก่ชำรุดในเขตหนองแขม จนชาวเน็ตแซวบอกหอมกลิ่นความเจริญจังเลยครับ คนที่ สาม จีนพุธิตา ชัยอนันต์ จากนักศึกษาต่อด้านรัฐประหาร สู่ว่าที่สสเชียงใหม่ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่แข็งแกร่งครับ มีความเป็นนักสู้อยู่เต็มเปี่ยม มีอุดมการณ์แรงกล้า และมีจุดยืนที่ชัดเจน จนต้องบอกเลยว่าเธอมันแน่มากๆครับ เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้จีนสู้มาเยอะ
ออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเรากัน
ใช้พลังบริสุทธิ์เดินหน้าด้วยความหวัง และเข้าเส้นชัยแบบสวยๆ เตรียมเป็นตัวแทนประชาชนเข้าสู่สภา นำวาทะที่จี๊ดไปสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนครับ คนที่ สอง แก้วตา ธิษณา ชุณหวัณ ทายาทรุ่นที่ สี่ แห่งตระกูลการเมือง มีศักดิ์เป็นหลานสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเจ็ด พลเอกชาติชายชุณหวัณ แม้ว่าจะเติบโตในตระกูลการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมแบบเดิมครับ แต่แก้วตานั้นไม่เหมือนเดิม เธอมีความก้าวหน้าเป็นคนรุ่นใหม่ ความสามารถเน้นๆ ลงพื้นที่พิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นที่รักของชาวบ้าน น่ารักนอบน้อม เข้าถึงประชาชน และชนะใจชาวบ้านได้ในที่สุดครับ คนที่ หนึ่ง หมิว สิริลภัส กองตระการ นางร้ายหน้าสวยที่เข้ามาเพิ่มความแซ่บให้กับแวดวงการเมือง ในฐานะสสเขตบางกะปิครับ ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอย่างล้นหลาม ซึ่งก่อนที่จะเปลี่ยนสายอาชีพมาเป็นนักการเมือง หมิวก็ออกมาคอเอาท์เคียงข้างคนไทยมาโดยตลอดครับ ปัจจุบันหมิวเปลี่ยนจากการใช้ความบันเทิงสร้างความสุข มาเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ให้คนมีความสุขที่ยั่งยืน ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง และเป็นดาวฤกษ์น้องใหม่ ที่กระแสมาแรงไม่แพ้คนอื่นครับ